เลยที่ตีเมื่อกี้เนี่ย อันละ
ปลาน่ากลัวมากเลย
สู้
โอ้ยอย่าไม่ได้ปิดเบรกนี่หว่า ไม่ได้ปิดเบรกว่ะ
ใช่
รถเปิดเบรกไว้ดีนะ พอสับติดอยู่ โอ้ยหลุดหรือเปล่าเนี่ยติดริมฝีปากแท้ จะหลุดหรือเปล่าวะหนุ่ม
นี่ไง
ทะลุอยู่โอ้ยทะลุ ไม่เจาะขึ้นมาขนาดนั้น
หลังจากตีปลาตอนเช้าๆนี่ แล้วเราก็ได้ตัว
ลายสวยอยู่นะ
ไซส์สวยอยู่
ลายอะสวย
แต่เมื่อกี้ไอ้ที่กัดนะน่าจะเป็นตัวเล็กครับ แต่นี่ตัวใหญ่
ตัวนี้เนี่ยตัวเล็กอ่ะ
ใช่เหรอ
ตัวใหญ่ๆกว่านี้
อืม อ่ะโอเค ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ตอนแรกตีน้ำโล่งตีกบโดดนะครับ tangle นะครับ แล้วก็พอเข้าป่าสาหร่ายนะแล้วก็ตีเป็นเหยื่อยาง SRX นะครับ หลากหลาย action หลากหลายทางให้เลือกนะครับเหยื่อยาง SRX นะครับหนึ่ง packing สามตัวนะครับมีตัวเบ็ดให้หนึ่งตัว แล้วก็มีลวดจับคันปลาให้นะครับคันที่ใช้เป็นคันไซโกะมาสเตอร์สไนเปอร์โปรลอกดีเซล เอส ยี่สิบสี่ เบรกไม่ได้ปิดยังวัดทะลุเลย นี่ดู มันทะลุตอนไหนไม่รู้แต่มันทะลุ <laughs> โอเคฝากกันด้วยนะครับเหยื่อยาง SRX โอเคทุกคนเดี๋ยวปล่อยนะครับเหยื่อยาง SRX ไม่น้ำรีนะครับเอ้าหลุดมือ แต่ก็ไวอยู่ ไม่ตายหรอก เพราะว่าแข็งแรงขนาดนี้ เดี๋ยวคอยดูที่มันก็ขึ้นจีบละ ปะตามตัวต่อไป SRX ของกูวะ ไม่ดิ้นเลยว่ะ ไม่อยู่แล้วมั้ง มันทับเหยื่อไปเฉยๆ เอาพอพอพอ มันทับเหยื่อไปเฉยๆ ปลาไม่ดิ้น เห็นปะใช่ไหม
ใช่
มันทับเหยื่อไปเฉย โหจริงว่ะ โอ้ หากันกิน แค่เลย ไปเชี่ย รอบนี้ไม่เอาแล้วแหละ จบ พอแล้ว
ไม่ไม่
ไม่ต้องขยับ อีกแล้ว พอแล้วไม่ต้องขยับ ไม่ต้องไปกลัวมัน มีแค่นี้ แม่แม่ไม่อยู่แน่ ไม่เหมือนกันยังไงแม่ไม่อยู่
อือฮึ
โอ้สวิงที่ปันนี่
ไม่ได้เอามา
ไม่สวิงมาเหรอ
gripper ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขับอีกที มันไม่ทะลุอ่ะ
ฮะ
ไม่สวิงมาเหรอ
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ทะลุอ่ะ แป๊บนึง เอาวะ เหยื่อยาง SR-X ครับทุกคน มาจากไหนไม่รู้อ่ะ เออลูกนั่นแหละแม่คอกนะครับ มันกระโดดทับเหยื่อไปทับเหยื่อมานะครับ รอบนี้มากัดเอาตรงหน้าครับไม่เหลือ แป๊บนึงครับทุกคน ขอตั้งก่อนนะ มันใช่ตัวเดียวกันปะวะ เห็นปะหลุดแล้ว มันวัดไม่ทะลุครับมันกัดตรงหน้าเลย นั่ง อ่ะประหยัดนั่งมันนั่งแข็ง ใช้สีม่วงครับทุกคน เนี่ย เนี่ย มันกัดไว้เฉยนะกัดเบ็ดไว้เฉยนะทุกคนดู เนี่ยมันกัดเบ็ดไว้เฉยนะเมื่อกี้ผมวัดไม่ทะลุใช่ไหมมันกัดเบ็ดไว้เฉยเนี่ยดูนะทุกคนมันไม่ได้มันไม่มีอะไรเนี่ยเห็นนะฟันมันกัดเบ็ดไว้เฉยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมทุกคน เนี่ย มันกัดเบ็ดไว้เฉย ถ้าผมยกเมื่อกี้ก็หลุด ใช่ไหม คือวัดจังหวะนั้นซ้ำไม่ได้ละอยู่ตรงใกล้ๆอย่างเงี้ยโอกาสคันหักก็ก็เยอะนะ ก็โอเคฝากกันด้วยเหยื่อยาง SR-X นะครับประมาณไซส์สี่โลตัวนี้นะไซส์สวยเลยนะครับใช้เป็นสีม่วงสองขา นะครับสี่ขาสองขาใช้ได้นะครับแต่ก็ถ้าอยากตีลื่นตีไกลนะครับก็ใช้สองขามันจะไม่ต้านลม แล้วก็ตีดี action ดีอยู่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยเหยื่อยาง SRX นะครับคันนะครับก็เป็นไซโก Master Sniper Pro นะครับใช้ประจำอยู่แล้วก็ลอง ดี ซี แอร์ เอส ยี่สิบสี่ นะฝากกันด้วย นะครับ SRX โอเคถ่ายรูปเดี๋ยวปล่อยครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ไป ไปแบบสวยงาม สุดยอด
คนผู้ด้วยเนี่ย
เอาตากล้องยืนนิ่งๆ
ผู้
หัว
ตัวเมียมันใหญ่กว่านี้ กัดอะ
ถอยถอยหลังไป อ่ะโอเค มา โอเคครับ นี่ โหงัดขึ้นมา เหยื่อยาง S R X นะครับสีม่วงตัวเดิมนะครับ ปลาคอก <laughs> ฝนกำลังจะมาปลากระดังยังดีอยู่เลยเนี่ยมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ของคู่กันนะคอกชนลม <laughs> หาปลาคอกทั้งฝนทั้งลมนะฮะแล้วก็คอกชนกัน <laughs> อะไรไปเรื่อยนะครับโอเคฝากไว้นะครับเหยื่อยาง S R X กับคันไซโกะมาสเตอร์สไนเปอร์โปรล็อก ดี ซี เอส ยี่สิบสี่ ตีง่ายตีลื่นคืนคล่องฝากเลยครับ ก็นี่ โอเคเดี๋ยวไปปล่อยกันครับ ถึงกับกระโดดหนีกันเลยทีเดียว ไปตามตามหากันต่อ ปลาอะไรวะ ปลาปลาหรือปลาคอกวะ เอ้า ปลาคอก คอกมาจากไหนวะ
ไอ้ปล่อยเลย ปล่อย
ปลาคอกหรือปลาป่าวะ เฮ้ย
กูสีก็ว่าคอก
ปลาคอกเหรอ โอ้โห ไม่รู้เฮ้ยลายเหมือนปลาป่านะ เหมือนปลาจับคู่หรือว่า
วิ่งไหน
เดี๋ยวดูก่อนมีปะวะ
ไม่มีอะ
เฮ้ยนั่นไงปลาคอกจริงๆด้วยนะ คอกฝอยสีแดงอ่ะ
ก็ปล่อย
คอกละลานเหรอ
เออ ตีไปมั่วๆก็กัดเออปลาคอกว่ะ
มันต้องมีคู่
เออไม่พ้นแล้วแหละวันนี้ก็ปลาคอกนี่แหละ โอเคครับปลาคอกก็ ตีไปเล่นๆนะครับตีไปหาปลาป่าตีมั่วๆไปสุ่มๆไปนะครับโดนครับเหยื่อยาง SR-X สีม่วงนะครับ ทะลุเลย โอเคฝากด้วย SR-X นะครับปลา ปลาคอกในการตีปลาป่า <laughs> โอเค คันก็เป็นไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรลอก ดี ซี เอส ยี่สิบสี่ นะครับ เบรกแปดกิโลเอาอยู่แน่นอนฝาก
อันนี้ก็ว่าคอกเหมือนกันมั้ง
ฝากด้วยครับ อาร์ เอ็กซ์ มาปล่อยให้มันว่ายเองนะ ส่วนมากจะปล่อยประมาณนี้ โอ้ ไม่ได้ไหม เอาปล่อยนี้ ชุบ เออนั่นแหละ <laughs> ถอยหลังไปเองเลย <laughs> ยิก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 ไปเอง สุดยอด